สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาน้องเจมส์มาร้องเพลงให้ฟังนะครับ วันนี้น้องเจมส์จะร้องเพลงอะไรดีครับ
พอหรือยังครับ <chuckles>
อ่า เดี๋ยวเรามาฟังน้องเจมส์ร้องนะครับ แต่ว่าวันนี้น้องเจมส์อาจจะเป็นหวัดนิดนึงอาจเสียงไม่ค่อยดีนิดนึงครับ
ครับไม่ ไม่ค่อยสบายครับ
อ่า เดี๋ยวลองลองฟังดูกันนะครับ อ่า
พอทีนะคุณ การุณผู้ชายเถิดนา อย่าคิดเอาความโสภา คร่าหัวใจผู้ชาย คุณสวยคุณเด่น ใครเห็นเป็นต้องงมงาย อดรักคุณนั้นไม่ได้ ยอมตายแทบเบื้องบาทคุณ คุณค่าผู้ชาย ให้ตายมาแล้วมากล้น ไม่พ้นไปได้สักคน หน้ามนช่างไม่การุณ ครับ
ครับวันนี้ก็น้องเจมส์ก็เสียงไม่ค่อยดีนิดนึงคือเขาไม่ค่อยสบาย แล้วมีคนถามนะครับว่าน้องเจมส์ต้องฝังเข็มอีกไหมครับ
อืม ไม่ได้ไปแล้วครับ เจมส์เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
ครับครับก็ขอฝากแค่นี้นะครับแล้วเนาะผมขอฝากแค่นี้นะครับ เพราะว่าว่าน้องเจมส์เขาไม่ค่อยสบายก็ขอให้เขาพักผ่อนหน่อยครับครับ